Dmax 2020 จะมีปัญหากินยางด้านใน ทีนี้ประเด็นคือเจ้าของไปใส่ตัวนี้มาเพื่อแก้ปัญหากินยางด้านใน สรุปพอใส่แล้วปุ๊บล้อมันแบะออก camber มันเป็นบวก camber มันเป็นบวกคือล้อเนี่ยด้านบนเนี่ยมันจะแบะออกมาด้านนอก แล้วทีนี้มันจะเข้าโค้งไม่ได้ นะครับ ประเด็น ถ้ารถทรง standard ไม่ต้องใส่ตัวนี้นะ ไม่ต้องใส่ แต่ให้ไปแก้ที่ปีกนกลูกเบี้ยวเอา ลูกเบี้ยวอยู่ด้านล่าง ศูนย์ล้อที่จะตั้งไป มาดูใกล้ๆ เห็นป่ะ ศูนย์ล้อที่ขึ้นมา standard ของมันอ่ะ ของค่าศูนย์ล้อเนี่ย ตรงเนี้ยคือ 0.2 คือ camber นะ camber คือ 0.2 caster 3 toe จริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นแค่ 2 มิล แต่เนี้ยพี่เพิ่มไปอ่ะมิลนึง แล้วก็เพิ่ม camber เข้าไปเห็นไหมเพิ่ม camber ขึ้นมาหน่อย แล้วก็เพิ่ม toe ขึ้นมาจาก standard standard ของมันคือ 0.2 สเปคโรงงานนะ สเปคโรงงานคือ 0.2 ตั้งไปเนี่ย 0.35 แล้ว toe standard อ่ะมา 2 ตั้งไป 3 นะ เพราะปัญหารุ่นนี้เราจะตั้งตาม standard ไม่ได้ เพราะประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่ามันกินยางด้านในพอกินยางด้านในปุ๊บถ้าเพิ่มมากรถก็ไม่เกาะถนน ถ้าเพิ่มน้อยมันก็ไม่หายกินยาง อันนี้ลูกเบี้ยวตรงนี้นะ น้องๆครับที่เป็นช่างตั้งศูนย์นะครับ ตัวลูกเบี้ยวนะครับ ต้องขยันไล่กันหน่อยเนาะ ให้มุมล้อมันเข้านะครับ เนี่ยคือวิธีแก้โอเค ประมาณนี้ อันนี้ที่บอกไว้คือ จะได้ไปแก้ปัญหากันได้เนาะ พี่คนเดียวก็ทำไม่หมดหรอกรถพวกนี้ โอเค ขอบคุณครับ